บิณฑบาตผ่านโรงเรียน เห็นเขาตีเส้นสนามใหม่ เนี่ยอย่างเงี้ยดีเวลาเด็กเล่นกีฬาแล้วก็จะได้ไม่ไม่ล้ำเส้นง่ายนักบางทีไปเถียงกันเพราะเส้นที่มันไม่ค่อยชัด ในชีวิตจริงก็ลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะโยมสังเกตว่าเดี๋ยวนี้ล้ำเส้นกันเยอะ คนเรามักจะล้ำเส้นกันล้ำเส้นโดยความ เป็นมนุษย์ต่อมนุษย์ปฏิบัติต่อกันผิด นะลูกก็ล้ำเส้นพ่อแม่พ่อแม่ก็ล้ำเส้นลูก ลูกศิษย์ก็ล้ำเส้นครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็ล้ำเส้นลูกศิษย์ พอล้ำเส้นแล้วมันก็ผิดกติกา นะผิดกติกาก็คือ รู้อยู่แก่ใจนะว่าตัวเองล้ำเส้นแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ อย่างลูกปฏิบัติต่อพ่อแม่แบบนี้พ่อแม่ปฏิบัติต่อลูกด้วยความเป็นสิทธิ์ของพ่อแม่ นะมีอะไรหลายอย่างโยมเวลาพอล้ำเส้นแล้วเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจนะรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเอง ล้ำเส้นเขาแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ก็เป็นทุกข์ใจอยู่ นะเหมือนกับการเล่นกีฬาแบบนี้เวลาพอนะลูกบอลลงไปล้ำเส้นแต่ฝั่งนู้นไม่เห็น ตัวเองทั้งๆที่ก็น่าจะบอกแต่ก็ไม่ได้บอก นะกรรมการก็เลยกลายเป็นการตัดสินนั้นก็รู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองไม่ได้ชนะจริง นะชนะเพราะว่า โกงเขาเพราะไม่ได้บอกเขาตัวเองเห็นอยู่แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็น ก็อย่าล้ำเส้นกันนะโยม นะมีอะไรที่เรารู้สึกว่า มันจะล้ำเส้นกันทำให้เสียสิทธิ์ทำให้เกิดการทะเลาะกันไม่สบายใจ เขาอาจจะสบายใจแต่เราเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราเนี่ยคือคนล้ำเส้น ก็ไม่ดีเท่าไหร่ ตีเส้นใหม่แบบนี้ก็ดีนะทำให้ เวลาเล่นแล้วจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันว่าสรุปแล้วลูกบอลมันลงฝั่งไหนกันแน่ นะวันนี้บิณฑบาตผ่านโรงเรียนก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆ เพิ่งจะกลับมาถึงวัด ในงานศพของ งานศพของกงวิเชียร อภิบาลศรี ที่วัดตะกลาง วัดตะกลางนี่จะอยู่ห่างจากที่วัด ที่อาตมาจำพรรษาวัดธรรมาภิมุขนี่ห่างไปประมาณ สิบกิโล ก็เป็นวัดพี่วัดน้อง ถือว่าเป็น วัดที่อาตมาถือว่าเป็นบ้านเกิด ของวิเชียรก็เป็นญาติ ผู้ใหญ่ ที่ถือว่าเราเป็นเด็กบ้านนั้น แล้วก็เติบโตมากับ ลูกหลานของบ้านของวิเชียร ตอนนี้กงเชียนก็อายุร้อยปี แล้วก็ถึงแก่ มรณกรรมมรณะ มรณะภัย เพิ่งจะกลับมาถึงวัดแป๊บๆนี้เอง โยมตอนนี้ก็ นะเหตุการณ์ สงครามที่กำลังยิงกัน นะก็ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยแล้วนะโยมเนาะ นะก็ทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์ทุกลมหายใจทุกชีวิต นะล้วนแต่มี ความสำคัญทั้งนั้น แต่ด้วยความเป็นคนไทยของเรา นะทางรัฐบาลก็พยายามที่จะ นำคนไทยกลับมาให้ได้เร็ว และมากที่สุด ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะร่วม อนุโมทนา และใครมีกำลังในการที่จะ ช่วย ในการประสานเพื่อที่จะ นำพี่น้องคนไทยกลับมาให้ได้ เร็วและมากที่สุด ก็เป็นนับว่า น่าอนุโมทนา ก็ช่วยๆกัน ช่วยๆกัน และที่สำคัญก็คือ นะเราจะไม่ให้ ลูกหลานของเรา นะแล้วก็ประชาชนของเรา มีความคิดที่ที่จะทำลายล้างกัน นะไม่ให้คนของเรา มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน แต่ว่าโยมลองนึกดูนะว่าจริงๆสงครามโลกนี่ก็ หยุดไปนานแล้วจบไปนานแล้ว แต่ผลพวงของสงครามโลกสงครามโลกเนี่ย ก็ยังมีอยู่นะเนื่องด้วยประเทศในสมัยที่เขา เป็นประเทศมหาอำนาจ นะก็ยังมีการ ที่จะแย่งชิงมีการที่จะใช้รูปแบบอื่นนะสงครามไม่เคยหมดไปจากโลกนี้ แต่เขาก็อาจจะใช้รูปแบบอื่น <coughs> เป็นสงคราม เศรษฐกิจสงครามวัฒนธรรม แต่เมื่อสงครามปะทุขึ้นมาด้วยการประหัตประหารชีวิตคน ให้คนจะต้องล้มตายกันไปแบบนี้ที่กำลังเป็นข่าวเป็นคราวกันอยู่ก็ถือว่า น่าสลดใจ นะจริงๆไม่น่าจะเป็นยุคที่จะต้องใช้ปืนมายิงกันแล้ว นะเป็นยุคของการที่อยู่ร่วมกันให้เป็นสุขสักทีเถอะ รบกันมามากพอแล้วรบกันมานานมากแล้ว แต่ด้วยความเป็นมนุษย์นะโยมลองพิจารณาดูนะด้วยความเป็นสิ่งมีชีวิตในโลกนี้เนี่ย โดยธรรมชาติ ก็มักจะต้องมีเรื่องของการแบ่งข้างแบ่งพวก พอแบ่งแล้วนะก็ทำให้ เกิด นะการ อำนาจในการต่อรอง ใครพวกมาก ใครมียุทโธปกรณ์ใครมีอุปกรณ์ในการที่จะประหัตประหารคนอื่นได้ เร็วกว่าง่ายกว่า และทำลายละทำลายล้างได้สูงกว่า ก็เป็นธรรมดาที่จะได้เป็นผู้มีอำนาจ แล้วก็ได้ครอบครองอะไรอีกหลายๆอย่าง แต่สุดท้ายเมื่อตายไปจริงๆยมทูตยมบาลก็คงจะไม่ได้ถามว่าได้ครอบครองแผ่นดินได้กว้างไหม นะมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ ทรัพย์สินรวมแล้ว ก่อนตายได้หาเงินทองไว้ได้มากไม้มากน้อยแค่ไหน ยมทูตยมบาลก็คงไม่ได้ถามเรื่องนั้น แต่คงจะถามถึงเรื่องของการที่ได้ เกิดมาในโลกนี้แล้วได้เห็นอะไรบ้างเห็นแล้วได้ พิจารณาเข้ากับหลักธรรมอย่างไร จิตเกิดความปล่อยวางได้มากน้อยแค่ไหน น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่านะโยม คงไม่ได้ไปถามถึงเรื่องยศตำแหน่ง ทรัพย์สินเงินทอง บริวาร พื้นที่ครอบครอง งั้นการที่จะอยู่ร่วมกันแบบสันติ เป็นทางที่ดีที่สุด มากกว่าที่จะคิดเบียดเบียนกัน ตั้งใจสวดมนต์พร้อมกันสักเล็กน้อย อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญักเขตตังโลกัสสาติ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครูปัจชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคารูปัจจายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ข้าพระเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพระเจ้าเกิดสติปัญญาญาณ ไวยชาญฉลาดทุกภพทุกชาติตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเทอญ ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐานขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้า เกิดสติปัญญาญาณไวยชาญฉลาดทุกภพทุกชาติตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเทอญ โมทนาสาธุ ที่วันนี้ได้สร้างบุญกุศลร่วมกันนะค่ำคืนนี้ก็ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะเดินจงกรมต่ออีกสักพักหนึ่ง นโยมเนาะก็ ในช่วงเวลาค่ำคืนแบบนี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้ภาวนานะโยม ความตายอยู่ใกล้เราจริงๆเหตุการณ์ที่กำลังยิงกันถล่มกันอะไรตอนนี้ก็ขอให้ดูเป็นอุทาหรณ์แล้วกันโยมว่าความตายอยู่ใกล้เราเหลือเกิน ใกล้จริงๆนะแล้วก็ไม่รู้ว่าบ้านเราจะเกิดสงครามเกิดอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ความตายอยู่ใกล้จริงๆต่อให้ไม่มีสงคราม คนก็ยังหาเรื่องที่จะทะเลาะกันด้วยวิธีอื่นอยู่ดี เรารีบเร่งปฏิบัติดีกว่า ทำความดีของเรา โดยเฉพาะการเจริญจิตภาวนาเป็นเรื่องที่ ต้องรีบเร่งที่สุด อายุวันโนสุขังพลังขอให้มีความสุขความเจริญวันนี้ญาติโยมไปทำบุญอะไรกันมาบ้าง ขออนุโมทนาบุญนั้นๆทุกๆประการของทุกๆท่านด้วย อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง